ฝนตกพี่น้องเอ้ย
บ่าวดาวบ้านนามานำหลังพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นจัดหนักเลย ทั้งคาดทั้งไถสองไฮ่นี่ โอ้ จวดได้ สายจวดได้เพิ่นน่ะ จัดให้เพิ่นทั้งถากทั้งคาดทั้งไถเลยสองไฮ่นะ สาวจ่อยผู้ไถให้เพิ่นเป็นซ้อนคันแล้วก็ให้เพิ่นคาด เพิ่นมานำหลัง จวดจวดเพิ่นว่า บ่าวดาวบ้านนา บ่ได้ขุดดอก เพ่ อยู่เพ่ คาดเลย
เอาอันต่ำต่ำกันอยู่กลางเนาะ
เอาแบบเป็นหนองเหรอวะ หนองอยู่กลาง บ่าวดาวมาแล้ว จัดบาดนี้ให้เพิ่นคาดอีก ทั้งไถทั้งคาด เอาเบิ่ง จัดไป โอ้ สาจะจวดได้เพิ่นเฮ็ดคราวเดียว หังกะหว่านได้สามตา ตาที่สี่บ่าวไข่หังกะคาดแล้ว บ่ทันได้หว่าน จวดจ้าดขนาดนั้นบ่ โอ้ เอ้า คราวเดียวคะแนนนี่ สิให้อ้ายมอสเป็นตากล้องให้พี่น้อง โอ้ย อย่าลงน้ำนะลูกเอ้ย ไปนำแม่ติงไว้ เฮาสิเป็นผู้หว่านกล้า เอา ไอ้ อะ จับข้างนี้เด้อเจ้า
ข้างไหน
มันก็หว่านเบิดคู่หนึ่ง หว่านกล้าพี่น้องเอ้ย ยามกินเฮาก็มากิน ยามเฮ็ดเฮาก็ต้องมาเฮ็ดซอยเพิ่น เฮาอยากได้ที่อยากได้ห่างเฮาก็ปรับเอาพี่น้อง อยากว่าอยากได้ที่เฮาก็หว่านลงหลายๆ อยากได้ห่างเฮาก็หว่าน
ไถแล้วก็เราให้ไถ นี่อยากไถนี่
ไถเจ้าน่าจะไถนะ
เออ อยากเป็น
เจ้าบ่ทันได้ไถนาบ่เดี๋ยวนี้
บ่นะ
ทันได้เคยไถติ
บ่ เคยไถแต่นำหมู่รถสี่เกียร์นะ
ฮะ
เคยไถแต่นำหมู่
บ่ได้รถธรรมดานะ ก็บ่เคยไถ เอ้า แม่นบ่มอด
แม่น
แม่นเนาะ
ข้อยอยากไถให้มันเป็น
จักสิเมือไถใส่พ่อเจ้าบ่
แม่นแล้ว
แนวนั้นบ่ เดี๋ยวข้อยสอนให้ แค่แนวนี้
บ่เชื่อนะ
เดี๋ยวข้อยสอนให้
ยามใดสิสอนน่ะ
นี่แหละ ให้เจ้านี่แหละ ข้อยหว่านกล้าให้ก่อนนะ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย แนวสองแล้วพอนะครับ
ฮอดเท่าใด
2 นาที
ฮอดละ
แต่มันบ่ตอดปิเนาะ
เป็นหยังเกาะ ฮะ
แมงงอดหรือมดลิ้น
แมงงอดหรือมดลิ้น
เอาขี้ต้มแล้วใส่ฮะ
อันน้ำลายนะแจ๊ใช่ครับ
บ่ ขี้ต้มน่ะเลยนะ
นั่นบ่
พอได้ยินพระเจ้าว่าอีหยังต่อเนาะ
น้องมอสเกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย แมงงอดป่าดัน ดันขาอุ้ย
ข้างล่าง
ใครอยู่มันบ่ดันน้องเนาะ
ข้างล่างใครอยู่มันบ่ดังอ่ะ มันบ่ดันอัน มันบ่ดันอันยับขึ้นอีก
<laughs> เอาขี้ตมนะใส่
เอาใส่เป็นก้อนตัวมันเร็วๆนั่น
เป๊ะใช่ไหมครับ
หายจากโควิดแล้ว
เออ แต้นตอดเขาเจ้าเอาขี้ต้มใส่นี่มันก็สิคือกัน
อ้าว
เป็นของแล้วแต้นตอดเอาขี้ต้มใส่ อันนี้มันก็สิคือกันนั่นแหละ
อันนี้คือกันแล้ว มีพิษ มีไรคือกัน เอา ปวดเฮ็ดเลย เฮ็ดโตมันบ่ครับ
โอ้โห เห็ดมัน
ฮะ เห็นโตเรียบร้อย
เห็นนั่นแหละ จับโป่ง
แมงงอดตอด
จักไปนั่งแต่แล้วไปนั่งหงายมันเข่าอะไรนี่
เออ
นั่งสิ
อุ้ย ช่วยน้องมอสแน่
ตกปานนะเหอะ ตูบหักเหลนมา ยังบ่ใหญ่ปานใดดอกนั่น
แมงงอดตอดขาอุ้ยเพิ่น เจ็บไอ้มอสเอ้ย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดดี สงสัยออกแต่เหง้ากระเดาได้เนาะ เนาะ อยู่ตามเปลือกกระเดานั่นเด้ ปิดถ้ำปิดถ้ำอยู่คือว่ากะหรี่แถวนั้นแหละ แมงงอด อันตรายเด้ แมงงอดป่าครับ บ่าวขวัญถอยแหละ ให้ไอ้เข้มเขา บ่าวดาวบ้านนาเสาะคันว่าซั่น เฮาก็คาดแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันเข้ากันออกอยู่นี่ละ ใครเนี่ยแต่หลายเถิก สองสี่ห้าเถิก
ไอ้มอสนะ เดี๋ยวนี้บ่โซ่สีมือ
ไอ้มอสบ่โซ่สีมือเนาะ
เราบ่โซ่ข่อยไทย
ให้ลุ่มเนาะ ให้ลุ่มยังเอาเนาะ เอาสิพาไทยเนาะ
เออ
โอเค เออ ให้ลุ่ม สากแบต เคยลาเพิ่นหว่านเลยพี่น้องบัดนี้
สบายดีพี่น้อง ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วเนาะ
บ่แล้ว ยังหว่านกล้าอยู่ ยังหว่านข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังอีกจักตานี่ล่ะบ่าว
ยังอีกสี่พุ้นแหละ
อีกสี่พุ้นเด้นี่เนาะ
บาดนี้เป็นแปด
โอ้
ตะกี้ว่าเจ็ด
ตะกี้ว่าเจ็ด
บาดนี้มาเอาแปดเลย
เอาไปมาเป็นแปด เอาเบิ่ง พอบ่ละกล้าข้าวเฮา
ข้าวนี่
แม่น
พออยู่ดอก
สิพออยู่บ่ล่ะบ่าว พออยู่ดอกเนาะ
พออยู่ดอก
อันนี้ก็หว่านเบิดนำเจ้าคือสิพอเนาะ ไฮ่นี่
พอแล้ว หว่านมื้อนี้พอ
<laughs> โอ้ เบา
ว่าเอาเทื่อเดียวโลดเนาะ มันสิพอฮอดนาเลยเด้นี่
สิพอ สิพอหมดเลยนี่ อ่ะ คันบ่หลายนะ บ่หลายนี่นะ พอ อันนี้ก็คันได้ตกตื่มอีกก็บ่หลายนะ
เออ ประมาณตาสองตานี่แหละ
ตาสองตานี่คือสิพอเพิ่นว่า
คือว่า โอ้ เอาเทื่อเดียวเลย
เอาเทื่อเดียวเลย ก็ดีคือกันเบา ก็ดีคือกันหวะ
ดีคือกันอยู่ คันได้ คันมีคน
คันมีคน
คันบ่เนาะ
ถ้าดำเองลกเองก็ไม่ เอาเบิ่งแหล้ว
เบิ่งแล้ว
ใครอยู่ดอกว่าอัน ถ้าสมมุติว่า เพื่อหมู่ตกกะ คันมีน้ำเฮาก็ได้ดำเด้
เฮาก็ได้ดำก่อน
เฮาได้ดำก่อน เออ
เขาผู้ดำนำหลังกับแนวนำหลังเฮาเนาะ
แม่น
ถึงเฮาได้ดำหน่อยคนก็ได้ดำก่อนหมู่ก็น่าสิแล้วก่อนหมู่อยู่ดี
แม่นแหละ ก็ดีอย่างอยู่ เฮาได้ก่อนก็ได้ เพื่อแบบว่าฝนเร่งมาช่วงเขาเจ้าสิไถฮุด เฮาผัด
เฮาผัดดำ
ดำเลยเด้
มีโอกาสเนาะ ถ้าแล่นฝนจะถิ่มช่วง
คะแนนผมฝนจะถิ่มช่วงอะนะ
วางช่วงเฮาอยากดำเลยให้มันมีฝน
เออ ช่วงเฮาอยากดำให้มีฝน หรือว่าเฮาดำแล้วแล้วฝนมานะละเบา
เออ แต่ดีกว่าเนาะ
เออ คันซ้ำว่าน้ำดำนี่ ซ้ำปีแล้วนี่คือสิบ่ยากดอก คันฝนบ่ตกก็ได้นะ คันนี้ขอแต่ว่าเฮาดำแล้วนะให้ฝนเร่งมา
มันจังบ่มีหญ้า
จังบ่มีหญ้า
คันเราคือ คันบ่เร่งคือปีแล้วนี่
คันบ่เร่งคือปีแล้วนี่ก็ ว้าย
เมื่อยซื่อๆ ปีแล้วนี่เนาะ
เมื่อย
เสียข้าวเสียแฮงซื่อๆ
เสียแฮง เฮาเฮ็ดซื่อๆ
บ่แม่นเฮาคอย
แต่เสียดายเด้ปีแล้วนี่เนาะ
มีแต่หญ้าอีก
มีแต่หญ้าไอ้ต้อย เสียแฮงเสียเหื่อซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่แล้วแล้ว คือลาว่าทั้งเทิงเนี่ย หว่านกับเพิ่นแล้วแหละ ยังอีกสี่ตา หนึ่ง สอง สาม สี่ หั้นก็ได้สี่ไฮ่นี่แหละ
ไฮ่นี่ก็เรียบร้อย
เรียบร้อยวะ เรียบร้อยไปอีกละ
ยังเหลืออีกสี่
ยังอีกสี่ หั้นก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ หั้นก็ได้ครึ่งหนึ่ง ไฮ่ลุ่มมันยังบ่ได้ไถ
น้ำก็ยังบ่เพียงพออยู่ แต่ว่าน้ำคือไหลมาแฮงมา
จาก
คือว่าไหลจนเต็มคลองเลย
แดดกะแดดพี่น้องเอ้ย
ค่าเดียว
เพราะว่า 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ปลายๆ เฮาก็สิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หาวดงๆ พี่น้อง ผู้ใส่กรุ๊ปนะ
สบายดีพี่น้อง
หาวอยากไถมึงกว่า เบิ่งน้ำบ่ทันได้เต็มไฮ่ก็ได้พี่น้องเอ้ย มึงกว่า
ลงไปเล่นน้ำแล้ว
อึ่งว่าซะจ้อยนะ ได้ฮอดอึ่ง
มันได้นะ พักทาน
หาวดง
ๆ เพิ่นให้ติดให้เด้อพี่น้อง
ติดบ่ได้
สั่งให้เคยหลาดสตาร์ทเครื่องให้ว่าซั่น
ติดให้แน่สิไถเจ้าหวะ
เดี๋ยว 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 น้ำเต็มไฮ่ก่อน ใจเย็นๆ
มันยังไถม่วน
เดี๋ยวนี่ น้ำบ่ทันได้เต็มไฮ่ ไฮ่ที่ 8 พี่น้องนี่
โดนซักยา
เดี๋ยวเราออกละกิโลตัวหนึ่ง
เก็บไม่ให้จอย
ตัวน้อยอันนั้นมัน
ไฮ่ที่ 8 เนี่ย สะจอยหาวอยากไถแล้ว จักหน่อยได้ไถฮุดแน่นอน เคยหลาวะ
แม่นแม่นพี่น้องประมาณ
เนาะ
2 อาทิตย์เนาะ
ประมาณ 2 อาทิตย์
ปลาย
คันฝนมาแล้วดินอ่อนเด้ เฮาก็สามารถไถได้เลย
มื้อที่ 15
เนาะ เตรียมตัวโลด สะจอยเอ้ย เตรียมตัวโลด
มื้อนี้วันที่ 15 สิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนพอดี
วันที่ 15 ไถโลด
มื้อแล้วนะ
เออ
คือสิไถไวติ
ห่วย
ฝนบ่ตกก็สิไถได้บ่
เพื่อนพอกล้านี่ซ่ามือจะได้ลกได้ดิ
โอ้ เอาซ่ามือเถอะนะ
เออ
ต้องว่านี่อันกล้านี่วันที่ 5 นี่แม่น
มันไถลกได้จักรอบบ่สู้บีบนวดกันอะไรทั้งนั้น
ไผนะ เอา
คาดหน้าด้วย
ก็ได้ข่อยไถก่อนได้
บ่าวต้นพี่น้อง ขึ้นมาพอดี ให้เพิ่นจัดซะเลย <laughs> น้องสาวแคท น้องไส้หลาเพิ่น ได้กล้าแล้วต้น ได้กล้าแล้วอยู่พุ่นนะ เพิ่นขึ้นมา พาเมียเพิ่นมาหลิ้นนำย่า มาพ้อพอดีให้เพิ่นไถซอย หาก็คาดแล้วพี่น้อง คาดแล้วว่าฝนสิมาแล้วพุ่น ฝนสิมาแล้ว ว้าย ลาเลยเด้อพี่น้อง ฟ้าฮ้องอื้นๆอยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดตามพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี <laughs> ลาแล้ว ลาแล้ว บ่ไหว